ของ SUPERWinX1 นะครับ ไปนอนเล่นน้ำครับผม
ปิง
สบายใจ สบายใจมากสบายกันเมื่อเห็นเขียนจนเป็นน้ำพุ เฮ้ย เหนื่อยดิ ไม่ต้องอาบแล้วนะเออ เอาหูดังเลย อืม
ก็ไม่เห็น ไม่ดอกบัวหายไป
เด้อ แล้วจังไง โอ้
ไอเฮ็ดมันเข้าหนา
อืม
แต่ว่า
ต้องเอาขึ้นมากลางนะเออ อันนี้ออกผ่านมันเป็นโล่งๆดูว่ามันเป็นโล่งๆอยู่ เออสบายจังเลยเล่นน้ำสบายจังเลย
เปียกออกมืดข้างนอกออกมืดแล้ว
สบายจังเลยอู้น้ำลายนี่ พ่อเพิงไหมบัวต้องหอดปีกมันพ่อเพิง
ไม่กัน
เดี๋ยว
ฮะ
บ๊ายบายก่อน
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องดู
ไป
อืม